วันที่ 4 มีนาคม 2568 นะครับที่สถานปฏิบัติธรรมท่านหลวงตาม้าพุทธพรหมปัญโญครับที่สาขาสกลนครนะครับ หลังจากที่เดินทาง มาจาก พระธาตุพนมครับแวะดูงานนิดนึงครับ ดูครับน้ำยังสวยอยู่เลยนะครับจากเดิมเนี่ยน้ำเป็นสีโอวัลตินครับของพื้นที่นี้ นะครับต้นไม้สวยงามมากนะครับ วันนี้กลางวันอุณหภูมิ 38 องศานะครับมาจากพระธาตุพนม ตรงนี้เดิม เป็นดินเปล่าๆตอนนี้ทำแปลงเกษตรได้สวยงามครับ ตรงนั้นคือท่ออากาศธนาคารน้ำระบบปิดเรานะครับ ลองไปดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง แต่ดูครับปลูกผักสวยงามมาก ผักปลอดสารพิษหมดเลยนะครับ ของแท้ครับ ใครอยู่แถวสกลนครมาดูงานได้ที่นี่ครับ ตรงนี้คือท่ออากาศนะครับ อันนี้เป็นท่อเก่าที่ทางสถานธรรมมีก็เลยใช้ท่อเก่านะครับ ประมาณ8 นิ้วนะครับ โอ้ไม่ต้องหยอดก็เห็นน้ำแล้วครับ ครับเห็นน้ำอยู่แล้วนะครับ ครับรอบสระน้ำก็จะมีระบบปิดอยู่รอบเลยครับ เต็มเลยนะครับ ก็เลยทำให้น้ำ ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถเพาะปลูกได้ อุดมสมบูรณ์ดีครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารเลยนะครับที่นี่เป็นแหล่งอาหารเลย สมัยก่อนพื้นที่นี้นะครับไม่สามารถปลูกได้อุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะครับปลูกไปก็ตายไปนะครับต้นไม้แต่ปัจจุบันก็ดีมากครับหลังจากทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดครับ ทำช่วงปลายฝนของปีที่แล้วครับ มีรอบเลยครับรอบพื้นที่เลย เพราะที่นี่ ดูอย่างภูมิประเทศครับ เป็นลูกรังครับแล้งนะครับถ้าเกิดไม่ทำนี่ร้อนระอุเลยแล้วก็ต้นไม้ปลูกยากนะครับ ต้นมะม่วงก็ถือว่าสวยนะครับ ในช่วงของฤดู ร้อนนี้ครับ รูปหล่อท่านหลวงปู่ดูครับกับพระมหาจักรพรรดิครับ ดูครับ โอ้ที่นี่ทำเต็มพื้นที่จริงๆนะครับเพราะมีประโยชน์ครับเขาถึงทำนะครับ แล้วก็น้ำสวยงามครับ ที่สถานธรรมท่านหลวงตาม้านะครับพุทธพรหมปัญโยสาขาสกลนครครับ ดูครับ วันที่ 4 มีนาคม 2568 นะครับที่สถานธรรม พุทธพรหมปัญโญครับของท่านหลวงตามาสาขาสกลนครครับ ดูต้นไม้ครับยังเขียวสวยอยู่เลยครับ เดิมเนี่ยที่นี่แห้งแล้งมากนะครับปลูกอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ หลังทำธนาคารน้ำใต้ดิน ยังไม่ได้ผ่านฝนนะครับตอนทำปลายฝน นะครับ นี่คือความสมบูรณ์จากการทำธนาคารน้ำใต้ดินครับ ทำรอบตัวอาคารครับก็ช่วยให้ อาคารลดความร้อน ได้บ้างนะครับ สนามหญ้าก็ สวยงามเลยครับ ดีไซน์สวยเลย ดูครับ ครับ นมัสการนะครับ